คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าเราปลูกผลไม้ชนิดไหนในเกม Hay Day จะได้กำไรต้นละเท่าไหร่ ในคลิปนี้ผมจะแสดงรายละเอียดต่างๆของผลไม้ชนิดต่างๆ ว่าแต่ละต้นเนี่ยให้กำไรและก็ EXP เท่าไหร่ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการที่คุณคิดจะปลูกผลไม้เพื่อทำกำไรนะครับและบอกไว้ก่อนนะครับไอ้พุ่มเกสรกับพุ่มถั่วลิสงเนี่ยเราจะไม่นับนะครับเพราะเราไม่สามารถเก็บผลผลิตจากพุ่มเหล่านี้ได้ และข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลของตัวเกม Hay Day เวอร์ชันปี 2023 นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยทางตัวเกมเขาจะมีการเพิ่มผลไม้ชนิดใหม่ๆเข้ามาในเกมอีกแน่นอนครับถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้หลังปี 2023 เนี่ยถ้าเกิดมีผลไม้ชนิดใหม่มาเนี่ยก็ให้รู้ไว้นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยออกมาในปี 2023 เป็นข้อมูลของปี 2023 นะครับตามนี้นะครับเอาเป็นว่าเราไปดูคลิปกันเลยก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของแต่ละต้นไม้หรือว่าพุ่มไม้เนี่ยเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของต้นไม้หรือว่าพุ่มผลไม้กันก่อนนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลเนี่ยเหมือนกันทุกต้นเลยนะครับผมรวมไปถึงพุ่มราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่แล้วก็พุ่มกาแฟด้วยนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยจะยกตัวอย่างเป็นต้นแอปเปิลนะครับเพราะว่ามันง่ายที่สุดนั่นเองนะฮะซึ่งต้นผลไม้เนี่ยจะสามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะฮะเก็บครั้งที่1เนี่ยจะได้ผลผลิตมา 2 ผลนะฮะเก็บครั้งที่ 2 จะได้มา 3 ผล เก็บครั้งที่ 3 จะได้มา 4 ผลนะครับและเมื่อเราเก็บครั้งที่ 3 เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีให้เราปักขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับหรือว่าปักรดน้ำต้นไม้ที่เราเรียกกันนั่นแหละนะครับแล้วก็เมื่อมีคนอื่นหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมากดรดน้ำต้นไม้เรานะครับผมก็จะเติบโตไปอีก 1 ครั้งนะฮะก็จะกลายเป็นเก็บผลผลิตได้ครั้งที่4นะฮะก็จะเก็บได้ 4 ผลนะฮะและเมื่อเราเก็บครั้งที่ 4 เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นต้นยืนต้นตายนะครับผมก็จะต้องใช้เลื่อยตัดถ้าเป็นต้นไม้นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพุ่มไม้นะฮะก็จะใช้ขวานตัดนั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานนะฮะของต้นผลไม้ทุกชนิดนะครับแล้วก็พุ่มทุกชนิดเลยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่ Apple นะครับผม Apple เนี่ยจะปลดล็อกที่เลเวล15นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ160 เหรียญนะฮะแล้วก็จะสามารถขายได้ 13 ผลต่อต้นในราคา 514 เหรียญนะฮะถ้าเกิดขายในราคาเต็มนะแล้วก็จะได้กำไรมาทั้งหมด 354 เหรียญนะครับเมื่อไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกไปนะฮะเราก็จะได้ EXP กลับมา 91 EXP นะครับต่อมานะครับเป็น Raspberry นะครับอันนี้ก็เป็นพุ่มไม้นั่นเองนะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล19นะครับผมจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ 220 เหรียญนะฮะแล้วก็จะสามารถขายได้ 13 ผลนะฮะก็จะได้เงินมาทั้งหมด 608 เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อไปหักลบเสร็จแล้วก็จะได้กำไรมาทั้งหมด 388 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ EXP กลับมาทั้งหมด 117 EXP นะฮะต่อมานะครับเป็นเชอร์รี่นะครับผมก็จะปลดล็อกที่เลเวล22นะฮะราคาเนี่ยจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ 410 เหรียญนะฮะและเมื่อเราเก็บผลผลิตแล้วก็ไปขายเนี่ยจะได้เงินมาทั้งหมด 889 เหรียญนะครับเมื่อไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกไปนะครับก็จะได้กำไรกลับมาทั้งหมด 479 เหรียญนะครับแล้วก็ได้ EXP กลับมาทั้งหมด 169 EXP นะครับต่อมานะครับเป็น Blackberry นะครับผมก็จะปลดล็อกที่เลเวล26นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคาพุ่มละ 530 เหรียญนะครับแล้วก็จะสามารถขายได้ 13 ผลต่อพุ่มก็จะได้เงินมาทั้งหมด 1076 เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกแล้วเนี่ยก็จะได้กำไรมาทั้งหมด 546 เหรียญนะครับแล้วก็จะได้ EXP กลับมาทั้งหมด 338 ต่อมาฮะโกโก้ครับก็จะปลดล็อกที่เลเวล36นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ550เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อนำไปขาย13ผลเนี่ยก็จะได้เงินมาทั้งหมด 1,123 เหรียญนะครับและเมื่อไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกไปเนี่ยก็จะได้กำไรกลับมาทั้งหมด593เหรียญนะครับแล้วก็จะได้ EXP มาทั้งหมด208 EXP นั่นเองนะฮะต่อมาครับเป็นเมล็ดกาแฟนะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล42นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ375เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อเรานำไปขาย13ผลต่อ1พุ่มเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด842เหรียญนะครับแล้วก็จะได้กำไรทั้งหมด467เหรียญนะครับแล้วก็ได้ EXP มาทั้งหมด156 EXP นะครับต่อมาครับมะกอกฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล57นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ620เหรียญนะครับแล้วก็จะสามารถขายได้13ผลต่อต้นแล้วก็เมื่อเรานำไปขาย13ผลต่อ1ต้นเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด 1,076 เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อไปหักลบกับต้นทุนแล้วเนี่ยจะได้กำไรกลับมาทั้งหมด456เหรียญนะครับแล้วก็ได้ EXP ทั้งหมด221 EXP นะครับต่อมาฮะเป็นเลมอนครับก็จะปลดล็อกที่เลเวล66นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ670เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อเรานำไปขาย13ผลต่อ1ต้นเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด 1,216 เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อไปหักลบต้นทุนที่เราใช้ปลูกไปเนี่ยก็จะได้กำไรกลับมาทั้งหมด546เหรียญนะครับแล้วก็ได้ EXP มาทั้งหมด234 EXP นะครับต่อไปครับเป็นส้มนะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล71นะครับก็จะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ720เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อนำไปขาย13ผลต่อ1ต้นเนี่ยจะได้เงินมาทั้งหมด 1,263 เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อเอาไปหักลบกับกำไรเสร็จแล้วเนี่ยจะได้กำไรทั้งหมด543เหรียญนะครับแล้วก็ได้ EXP ทั้งหมด247 EXP นะครับต่อมาครับเป็นพีชนะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล76นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ750เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อนำไปขาย13ผลต่อ1ต้นเนี่ยจะได้เงินทั้งหมด 1,310 เหรียญนะฮะแล้วก็จะได้กำไรกลับมาทั้งหมด560เหรียญนะครับแล้วก็จะได้ EXP กลับมาทั้งหมด260 EXP นะครับต่อมาครับเป็นกล้วยนะครับผมก็จะปลดล็อกที่เลเวล88นะฮะจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ800เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อนำไปขาย13ผลต่อ1ต้นเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด 1,357 เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อนำไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกแล้วเนี่ยจะได้กำไรกลับมาทั้งหมด557เหรียญนะครับแล้วก็ได้ EXP มาทั้งหมด260 EXP นะครับต่อมานะครับเป็นลูกพลัมนะฮะก็จะปลดล็อกที่เลเวล94นะครับจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ600เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อนำไปขาย13ผลต่อ1ต้นเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด 1,076 เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อนำไปหักลบกับต้นทุนเสร็จแล้วเนี่ยจะได้กำไรทั้งหมด476เหรียญนะครับแล้วก็จะได้ EXP มาทั้งหมด208 EXP นั่นเองฮะต่อมาครับมะม่วงฮะจะปลดล็อกที่เลเวล97นะครับแล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ770เหรียญนะฮะแล้วก็เมื่อนำไปขาย13ผลต่อ1ต้นเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด 1,310 เหรียญนะฮะ แล้วก็เมื่อนำไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกไปก็จะได้กำไรทั้งหมด 540 เหรียญนะครับ แล้วก็จะได้ EXP มาทั้งหมด 260 EXP นะครับ ต่อมาครับเป็นมะพร้าวนะครับจะปลดล็อกที่เลเวล 101 นะฮะ ก็จะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ 810 เหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อนำไปขาย 13 ผลต่อ 1 ต้นเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด
1,000
404 เหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อนำไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกแล้วเนี่ยก็จะได้กำไรทั้งหมด 594 เหรียญนะฮะ แล้วก็ได้ EXP มาทั้งหมด 273 EXP นะครับ ต่อไปครับฝรั่งนะฮะ ก็จะปลดล็อกที่เลเวล 104 นะฮะ จะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ 860 เหรียญนะฮะ แล้วก็เมื่อนำไปขาย 13 ผลต่อ 1 ต้นเนี่ย ก็จะได้เงินกลับมาทั้งหมด 1,450 เหรียญนะฮะ แล้วก็เมื่อนำไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกแล้วเนี่ย ก็จะได้กำไรกลับมาทั้งหมด 590 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้ EXP มาทั้งหมด 286 EXP นะครับ แล้วก็ต้นผลไม้ชนิดสุดท้ายนะครับ ก็จะมีชื่อว่าทับทิมนะฮะ ก็จะปลดล็อกที่เลเวล 107 นะครับ แล้วก็จะสามารถซื้อได้ในราคาต้นละ 910 เหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อนำไปขาย 13 ผลต่อ 1 ต้นเนี่ยจะได้เงินกลับมาทั้งหมด 1,450 เหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อนำไปหักลบกับต้นทุนที่เราใช้ปลูกแล้วเนี่ยก็จะได้กำไรกลับมาทั้งหมด 540 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้ EXP มาทั้งหมด 286 EXP นั่นเองฮะ ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นข้อมูลของปี 2023 นะครับผม แล้วก็ในปีต่อๆไปเนี่ย Hay Day เขาอาจจะเพิ่มต้นผลไม้หรือว่าชนิดผลไม้เนี่ยเข้ามาในเกมอีกก็เป็นได้นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาเพิ่มมาแน่นอนฮะ ก็ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของปี 2023 นะครับผม ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ ถ้าหากคุณกำลังอยากได้อีโมจิแบบนี้ หรือป้ายข้างชื่อคุณแบบนี้ และการอัปเดตข่าวสาร Hay Day ก่อนใคร ผมแนะนำการสมัครสมาชิกแบบรายเดือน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  โดยจะมี 2 ระดับ 2 ราคาให้คุณนั้นเลือกครับ ระดับแรกเนี่ยชาวไร่ทั่วไปราคา 35 บาท คุณจะได้อีโมจิเฟี้ยวๆแบบนี้ไว้กดเวลาคุณคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือในคลิปของผม และยังมีป้ายข้างชื่อเท่ๆที่จะเปลี่ยนไปตามการสมัครของคุณในแต่ละเดือน และยังได้เข้าถึงโพสต์พิเศษที่มีแค่คนสมัครเท่านั้นที่จะเห็นได้ โดยผมเนี่ยจะโพสต์ข่าวสารการอัปเดตเกี่ยวกับ Hay Day ต่างๆ ให้คุณนั้นรู้ก่อนใคร และขั้นที่ 2 ชาวไร่ยกระดับราคา 100 บาท คุณจะได้เข้าถึงสิทธิ์ทั้งหมดจากระดับแรก และที่เพิ่มมาคุณจะได้การกล่าวขอบคุณหลังจบคลิป ได้เข้ากลุ่มไลน์พิเศษที่ผมนั้นตั้งขึ้นมา และได้แอดบัญชี Supercell ID ของผม ถ้าหากสนใจก็กดสมัครได้เลยครับ ตอนนี้